个不对？来来 mày làm chưa có xe cái cụt đây xe, không bỏ lỡ những video hấp dẫn พี่น้องลัางจากสาบานเฮาตี้แล้วตอนนี้สาบานเฮากบซีเกียมเนี่ยพี่น้องเลยซิเกมยมทันพีทีซีออมจุดนี้พี่น้องจับมือจับแขนพี่น้องเลยพบาตตมประเพณนบ้านเฮาคันโบเห็ดมันก็บิดพี่น้องกับซาบานเฮากบซีจับมือจับแขนเลยพี่น้องซีจับมือกันพี่น้องซีออมลงศพจุดนี้เดียพี่น้องเพราะว่าหอบเซานี้สาบานเฮากา สิเกียมแหลกพี่น้องสิเกียมทำพิธีได้พี่น้องเลยสิเกียมเริ่มไปช่องแหลกพี่น้องประมาณ10บโมงเช้าตอนนี้ก็หองเวลาเจ็ดโมงแหลกพี่น้องตอนนี้สะบานเฮากะเป็นมือสุดท้ายพี่น้องเลยหลังจากเฮากะตีกองเส้นสุดลงและสะบานเฮากะสิจับมือสีเริ่มไปซองคนที่สิบสิบหีพี่น้องนี่จับมือจับแขนแล่ะพี่น้องเลยให้มันครบหอบตัวนี้ได้พี่น้องคันบ่ครบบอลตุบที่เฮาเฮ็ดงานระเบิดมือนี่มันกับบได้พี่น้องเลย เราว่าตอนนี้กาซาบานกำลังสิประกาศก่อนนะพี่น้องประกาศแบบกเจ้ายังสีให้เขาซานก่อนพี่น้องเลยสียงให้เขาซานพูเมตรพูดละสามเมตรเละพี่น้องทีมื่อจุดนี้เดิพี่นนลย ว่าเวลาเจ็ดโมงครึ่งเลยพี่น้องซาบานเฮากาซีไปขุดคุ้มอยู่ปราสาดเลยพี่น้องเมื่อนี้เฮากาซีไปทิ่มพี่น้องเลยเพราะว่าซาบานเฮากาบางคนกะชี้เกียมไปขุดคุ้มนีู่หลับพี่น้องประเพณีบ้านเฮาวตะวันนี้ตลอดเลยพี่น้องตอนนี้กะหอดดงปราสาดเลยพี่น้องเลยเพราะว่าเฮากาเวลาไปซ่องฮาก็ต้องไปขุดคุ้มก่อนเลยพี่น้องประเพณีบ้านเฮาวกะบได้เผาบได้จีเลยพี่น้องเอย มิติเ่าขุดค like ุ้มและกาเสียเฮาสีไปพังี่น um ้องนี <t os <t os ่ตาลตอนนี้กะหอดจุดที่เฮาสีคุดคุ้มเลยี่น้องจุดนี้เลยี่น้องเฮาสีไปส่งเฮาสิไปทิม คนที่ชี้จวน,นี้พี่น้องเพราะว่าตัวนี้เฮากาสีเกียมควบคุมก่อนพี่น้องตามประเพนีบ้นานฮาพี่น้องอนี่มา Yes, ตัวนี้มันเฮากาสีเห็ดของงูขอกควายพี่น tamam. ้องเยตามประเพณีบ้านเฮาก็คือของงูขอกควายของพีนี่แหะพี่น้องคนที่สชชีวิตเฮาตรงเี็ดแ็นนีกก่อนพี่น้องแล้วกาจึงเฮาจึงไปส่งอยู่จุดนี้พี่น้องตอนนี้กาสีเลอวแอพี่น้องไอบ้านือีกแลอวพี่น้องขุดพี่น้อง จอดนการรบินอะไก็หมดกองียนะดีกาเจดเแล้วเพิ่มนไดนคนไม่ในแต่ละต่ม่เ็นน้ักงานน่าก็ลืมไม่กปวดังจันจัง อา้าบานนี้สำเร็จแล้วพี่น้องเลยเหาสิมาคุดตอนนี้เฮากาสีไปเอาซกก่อนพี่น้องตอนนี้ก็หัวเวลา1ิบโมงแล้วพี่น้องตอนนี้เฮากาสีไปห้าสาบานเฮากำลังตีก่อนบ้านเากคุมกับสำเร็จแล้วพี่น้องเลยหลังจากเฮาุดคุมแล้วตอนนี้เฮากา หอดหมู่บ้านแล้วพี่น้องเพราะว่าทเสาบ้านของบางตากำลังสีเฮ็ดชินควายตัวหนึ่งพี่น้องเพื่อสีฮับตอนแขกมาห่วมงานระเบิดมื่อนี้ในหมู่บ้านของบางตาพี่น้องเพราะว่าเฮากินข้าวกินน้ำแล้วเฮากาสิเริ่มไปส่งนี่พี่น้องสิเริ่มไปส่งเทศกาลยุปราชาพี่น้องเลยตามประเพณีบ้านเฮากะงานเฮระเบิดมื่อนี้กะบสองวันนึ่งคืนพี่น้องเลยมื่อนี้กะเป็นมื้อสุดท้ายพี่น้องตอนนี้กะบเสาบ้านเฮากำลังสีเฮ็ดชินงวดพี่น้องเลยวันทีทุนเศรษฐกิละการเฮาสิเริ่มสีไปเทมยุปราชาเด็กพี่น้อง แล้วตอนนี้ซาบ้านเฮากำลังสีเกียมเก็บกองไว้พี่น้องเฮาการสีเริ่มไป่งเลยพี่น้องไว้ตอนนี้การตระกูลหมอบ้านเฮากำลังสีสูตรเลยพี่น้องสูตรสำเร็จแล้วกับเฮาการสีเริ่มไป่งเลยเพราะว่าตระกูลหมอสูตรแบบนี้ก็คือประเพณีแบบนี้ก็คือ ผู้เสียชีวิตให้ขึ้นสวรรค์สั่นผาพี่น้องว่าให้เจ็บว่าให้ไทยพี่น้องเลยเพราะว่าตะปูนโมกขาเว้ามดทุกอย่างเลยพี่น้องเลยขันเฮาเลาบัเถิกนี่มันกับบัวใพี่น้องกระดูกกระดูกันโอ้มังค์เวรและมังค์เวรเนี เอาบาดนี้สำเร็จพี่น้องตะกบุญหมอกาซีซูดพี่น้องเอากาซีเกมเอาไปเลยพี่น้องเลยเกมสิไปส่งละพี่น้องไครเนี่ยกี่ใบ ํLight the fire and burn the fire ํNow we are going to sing a song for them ํLight the fire and burn the อนนี้เรากับเก็บเครื่องของสเร็จแล้วพี่น้องเขากลับทีเริ่มไปทิ่มยุปา่าชาพี่น้องเลยหรือว่าไปส่งสการยุป่าสาพี่น้องามประเพณนีบ้านเฮาเมื่อนี้จะเป็นเมื่อสุดท้ายแล้วพี่น้องเลย ว่าเหากะไปชองปลาซาก็คือปลาซาในหมู่บางของมองตากะมันมันนอกกับป่านพี่นนอกเพราะว่าเอากะสิคามกลางบ้านเลยได้พี่นนอกไหมนี่ <c oughs> <c oughs> Diolch yn fawr iawn am wylio'r fideo. นี่แม่นเขาก็หอดปลาสาแล้วพี่นอ้องหอดดองปลาสาแล้วพี่น้องเลย ตอนนี้แมนเขากะฮอดดงปลาซาแล้วพี่น้องเพราะว่าจุดนี้กะมีแต่ปลาสามอดเต็มพี่น้องก็ได้ไปส่งกะไปส่งจุดนี้ตลอดได้พี่น้องเลย มีก็หอดแล้วพี่น้องจบที่เฮาสิไปทีมเมอนี่พี่น้องเองตัดเลย ได้ก็ช่วยกันนี่แหละพี่น้องเอ็กโทเล็กน้อยพี่น้องเอาเครื่องเอาลงพี่น้อง

หทีมจุดนี้พี่น้องว่าสามบ้านห่างกัช่วยกันนี่แหละพี่น้องคนเล็กคนน้อเนาค่อยจะคอยนั่ห่องเกันจารับผิดอมาวเลยมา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 นาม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 

哎呦！哎呦！大笑嘞！

ก็ตียปุ้เะม่อิกเบ่อลวะมันฟ้ามันาเากกเขากคยเขกี่เราเคยตีเออเออเขาโกกเขเลยืออรบ้างี่ะอ่ะใครตางนะใคยต่างนะคปตางนะคร่เลย

หลังจากเฮาตีกองสเสร็จแล้วพี่น้องเมื่อนี้เฮาไปส่งอยู่ปาสาเพี่น้องก็คือเฮาไปทีมอยู่ปาสซาส่งสิษย์เก่ายูปัสาเนี่แหละพีอนอพน่น้องตามประเพณีชุดขามังกรบ้านเฮาคันโบเฮ็ดมันกับบวิดหีบเด็ดพี่น้องพระเดชชีวิตเทาต้องเฮ็ดงานระเบิดตีกองสองวันหนึ่งคืนพี่น้องเมื่อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายในหมู่บ้านเฮาเหตุงานระเบิดหรือว่าหมู่บ้านเฮาเชียร์ใจทางหมู่บ้านนี่พีอนองง่น้องเมื่คืนบ่พันเลยพี่น้องว่าสิ่งเกิดขึ้นกับหมู่บ้านเฮาเดือนนี้ก็ประมาณ สองโซบพี่น้องก็คือสองงานระเบิดพี่น้องเลยอ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไว้นที่นี้ก่อนพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ก็สาบารกุมบังตาข้าวเข่ากำลังสีเปิดโล่งพี่น้องเพราะบังตากะบได้เบิงน้ำข้าเจ้าพี่น้อาบังตากะชิยานกบังตากะสีปิดคลิปก่อนพี่น้องคลิปนี้ขอจบไว้นที่นี้ก่อนเนะพี่น้องคลิปหน้ามาเจอกันใหม่พี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย